อครับผมวันนี้น้องมิ้นสิมาเว้าอ่าเรื่องแนวทางเด้อครับผมจะมาให้ตัวเลขอ่าที่จุดเมื่อคืนนี้นะครับที่ จัดตำหนักใหม่นะครับที่จัดตำหนักใหม่ เดี๋ยวก็รอแม่แม่ เอฟ ซี เขามาสุกคนเด้อครับผม เพราะน้องมินจะส่งครั้งเดียวนะครับผมเพราะว่าจะสรุปตัวเลขเลยเด้อครับ ครับผม เดี๋ยวรอแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยครับผม เดี๋ยวก็จะมาให้เป็นเลขธูปด้วยครับเมื่อวานอ่าน้องมินจุดเลขธูปนะครับแต่ธูปมันหักนะครับหักลงเลยนะครับเพราะว่าจะมีคลิปที่วิดีโอที่น้องมินเอาลงในเพจนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับเลขธูปเอาไปเล่นรัฐบาลอ่าออมสินหรือเล่าหรือแรงนี่ก็ได้ครับไม่รู้ว่าจะท่านหรือเปล่านะครับเลขธูปก็คือหก ศูนย์เก้าแปดนะครับเลขธูปคือมันแตกถ้าถ้ามุมมองในสามตัวก็คือหกเก้าแปดนะครับเลขธูปนะครับเอาไปซื้อของรัฐบาลลาว หรือเพื่อนบ้านหรือออมสินของวันที่สองพฤษภาได้หรือเฮาเซลมาเล่นของเรามือนี้ก็ได้เด้อครับเดี๋ยวรอรอแม่แม่เข้ามาเด้อครับผมเดี๋ยวรอแม่แม่เข้ามานะครับแอดโบเห็นน้องมิ้นบวงสรวงภูเขาสาธุครับสาธุอ่า เพราะว่าน้องมิ้นเพิ่งไปกลับจากสารคามมานะครับกลับจากสารคามไปอ่าบำเพ็ญเพียรภาวนาที่เทวาลัยหรืออ่าพระตำหนักกูน้อยพระตำหนักอ่า ของท่านพี่ชัยวรมันนะครับน้องมินเพิ่งกลับจากสารคามนะครับก็จัดตำหนักให้องค์ปู่องค์ย่านะครับผมก็คือได้บุญหลายแล้วก็ไปสถานที่ต่างๆสถานที่เก่าๆสถานที่เกี่ยวกับหินศิลาหรือเป็นเมืองเกี่ยวกับล้านนาขอมหรือล้านนาเขมรนะครับผมก็ได้ก็ได้ทั้งวิชาและก็การเล่าเรียนที่จากการบำเพ็ญเพียรและก็นั่งสมาธิและก็ได้มนตราจากท่านพี่ชัยวรมันที่มอบให้เป็นอักขระสอนของเขมรนะครับก็ได้หลายอย่างอยู่ครับได้เฮ็ดบุญพร้อมได้เสริมบารมีเจ้าของพร้อมนะครับ เดี๋ยวน้องมินจะมาไล่เป็นทางทฤษฎีให้นะครับผมเพราะว่าน้องมินจะสรุปตัวเลขเด้อครับเดี๋ยวแม่แม่ฟังฟัง ฟังอ่าฟังเพลงบูชาขององค์ปู่ มินลากาก่อนนะครับเดี๋ยวน้องมินไปเอาปากกาก่อนเนาะครับ
นพรทรงพิสุทธิ์ใส ในพระปัญญา น้อมเจตนาสรรเสริญคุณแห่งความดี
ร่วมขับกล่อมวจีน้องสาดุดีจอมราชัน
เสียงดุริยางค์ส่องเสียเหมือนกังวานโลกา ดวงมาลา สักกาบารมี
การบาดนี้ตั้งตาดีทีสมังคลา
คุณแป้งมาแค่เครื่องสกาวะน้อมถวาย
กล่าวคาถาเชิญท่านมามายังพิธี
ประสิทธิ์สีด้วยบารมีและพรชัย ขน้อยมาวอนขอพรตั้งกระหม่อม
สาธุการพร้อมดองเครื่องบรรณาการ
ให้สุขสรานทั่วการนิจนิรันดร์
เท่าอาวสานนานนานให้ยืน
ปวงข้าประสงค์โชคชัยในโลกา
บันดาลมาปรารถนาดังไม้มุ่ง
เฝ้าคอยพดุงสู้คำให้นำเดือม
อย่าสูญเสื่อมบารมีให้น
สาธุครับ
เหล่าของโรคาแนวบ่ดีอย่าฟังกาย
สวัสดีจ้าแม่ไรสวัสดีครับพี่วัดสวัสดีครับ
ห่วงเพศภัยสิ้นสลายมอดมวย
หวยไทยคาสักการะไหววานองค์นิลการจงประทานพระพรชัย
สวัสดีครับผม ชอบนะครับที่ทำพิธีที่ชอบในใจก็คือ เก้า เจ็ดศูนย์นะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับเก้าเจ็ดศูนย์นี่ แล้วก็ศูนย์หกเจ็ดที่น้องมินชอบจะพลิกหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าเลขอ่าเดี๋ยวน้องมินต้องดูตามตำรานะครับผม วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่จะมีเลขที่คำนวณอยู่สองตัวก็คือหนึ่งกับศูนย์วันอาทิตย์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเป็นเลขอ่าคำนวณหนึ่งกับศูนย์เด้อครับผมจะเป็นเลขคำนวณหนึ่งกับศูนย์
ค่ะคุณสุภาพรค่ะ อาจารย์อาจารย์ศักดิ์นะครับ
ศุกร์จะมีหก พระเสาร์จะเป็นเจ็ดนะครับส่วนพระอาทิตย์จะเป็นศูนย์และหนึ่ง แต่จันทร์จะมีแปดถ้าถ้าเลขออกวันอังคารเลขวันอังคารจะตกเก้าจะตกเลขเก้านะครับจะวนเวียนเลขเก้า เก้าจะพลิกเป็นหก หกจะพลิกเป็นเก้าด้วยครับ แต่เป็นเลขธูปนะครับเลขธูปแตกของวันที่สองพฤษภาเด้อครับผม เดี๋ยวน้องมีจะเขียนให้เด้อครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เลขส่วนเลขธูปนะครับเลขธูป เลขธูปจะตีเป็นปริศนาให้สี่ตัวนะครับ อันนี้คือเลขธูปเด้อครับเลขธูป เลขธูปที่มันหักปกติเลขธูปจะมีหก เก้า แปดแต่ว่าตัวที่มันหักพับอ่ะมันเหมือนที่น้องมินเห็นเป็นเลขศูนย์นะครับเพราะว่าพระอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายทับจันทร์เลย
งามใจ
จะพระอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายทับจันทร์เลยจะไม่ทับเสา
สั่งสมบารมี
เพราะว่า ข้างล่างข้างล่างน้องมินชอบเก้าศูนย์
เพียรนาง
กับหกศูนย์และสามศูนย์เด้อครับข้างล่างเฉพาะข้างล่างนะครับ แต่ภายในสี่ตัวเนี่ย แม่แม่จะจับใส่เป็นสามตัวตัวไหนก็ได้เพราะว่าน้องมินไม่รู้ว่ามันจะเป็นเลขตัวเก่าหรือเปล่าแล้วก็ความฝันที่เกี่ยวกับรถกระบะน้องมินอ่าเก้าหนึ่งศูนย์สาม แปดกับสามก็ตัวเดียวกันเด้อครับแต่แล้วจะให้เป็นแนวทาง
มีสัพพวิชาแห่งมนตรา ป้องคุ้มภัยอาณาคาธรรมนำความดี องค์ดำแสนผู้แสนฤทธีกำจัดเหล่าภัยรีเจ้าแห่งศรีนาครา กัน หา โคตมา
อันนี้
ชื่อแห่งองค์นาคา
อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเลขที่ผมชอบเนาะ เลขที่ผมชอบ อันนี้เป็นเลขที่น้องมินมักเด้อครับเป็นเลขที่น้องมินชอบนะครับเป็นเลขที่น้องมินชอบ แต่จะมีเลขปริศนา ว่าน้องน้องมินจะให้แค่สามหางพอนะครับอยู่ที่ว่าแม่แม่จะไปตัดใส่ตัวใดเด้อครับผม แต่ว่าถ้าน้องมินจะตัดเดี๋ยวน้องมินจะวนให้นะครับสองตัวนะครับ
มีหอกสีอนันตเศษละงับทุกเหตุแห่งภัยอธรรม น้อมนำพลังจิตตานับเป็นบุญญาทรงพลาตุ้มแผ่
เพราะว่าเลขมันจะไม่มีหลายตัวเด้อครับผม
และศรัทธาศาสนา รัต
สวัสดีครับ
นาดวงแก้วโย
น้องมินคือดำแท้ น้องมินคือดำแท้
ทาง
ผมไปเจอแดดสารคามมาตัวครับพี่พัด ผมไปเจอแดดสารคามมาเนาะ ผมไปเฮ็ดบุญไปไปทำบุญเลยไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ก็สู้กับแดดไปนะครับเราก็ได้บุญด้วยนะครับเราก็ไปได้บุญเราไปสถานที่หลายๆสถานที่ไปเจอแดดสารคามมากครับมันก็เลยเผาใหม่นะครับมีแต่คนทวงผมสิละว่า คือดำแท้ หลังจากคนขาวๆดำจังเลยไปอยู่สารคามปะนะ นี่ได้อครับ
เจ้าถิ่น นา มุ่งรักษาบำเพ็ญทานสละบริวารสถา
เลขเลขจะสลับ ตรงที่น้องมินวนนะครับแล้วก็เลขสองตัวจะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับผม
นอันอุดม
ตัวนี้นะครับผม
ตั้งจิต
แต่อย่าลืมพลิกหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
ประนมต่อโคดมองค์สัมมางดงามจาริยาตั้งศรัทธา
ดำอยู่ไอ้พัดอาจจะเป็นมุมกล้อง
ไม่เสื่อมคลาย
ปูบลงบ่น้องมิน อ่ายังครับผมยังนะครับยังยังยังเพราะตอนนี้น้องมินกำลังบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ เพราะว่ายี่สิบสองนะครับก็จะได้ไปช่วยพระอาจารย์นะครับที่สารคามนะครับ
อานิวน้อมบูชา พญาองค์ดำแส
ฝากบอกเป็นสะพานบุญกับแม่แม่เอฟ
นแคนนิวโย
ซี เด้อครับผม
เพียงไก่
ที่บ้านหวายนะครับอำเภอ
สัจจา อานิยกใส่เก่าเกตกังมาบัง
วาปีปทุมจังหวัดสารคามนะครับผมของพระอาจารย์ ซึ่งเป็นพระอาจารย์พี่ชายผมเองนะครับผม
เรือง อานิวจักแต่งเตรียมแผงพร้อมทรงถวาย
เพราะว่าจะได้ไป
เปรียบดังสาย
คุยสนทนาธรรมกับ
ความหมายองค์นาคา
พระพี่ชายอยู่นะครับผม อันนี้ให้แม่แม่
ยามัน
แคปไว้เด้อครับแล้วแต่แม่แม่จะไปตัดสองตัวถ้าถ้าน้องมินให้
ดำแสนศรัทธาทั่วดินแดนทั่วเขตแดนดังคา
ถ้าน้องมินตัดให้มินกลัวแบบมันมันเยอะนะครับกลัวมันเยอะหลายตัว มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าดวงนะครับดวงของแต่ละคนเด้อครับแม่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 สิมาเก้าเจ็ด เก้าแปดตัวเก้าหรือบอนะครับเมื่อกี้ออกเต็มๆเลยป้ายทะเบียน พี ซี เอ็กซ์ แต่น้องมินฝันว่า รถกระบะรถกระบะไม่รู้ว่าใครเซ็นเอาของของของมินไปได้รถปิกอัพ ใครไม่รู้ว่าใครเซ็นเอาไปแล้วทีเนี้ยก็ได้กลับคืนมาแต่ก็เลยคิดในใจว่าหรือว่ามันจะมาป้ายทะเบียนเมื่อกี้มันออกของมอไซค์ไปแล้วมันน่าจะมาของ กระบะหรือเปล่าเก้าหนึ่งศูนย์สามแต่อย่าลืมว่าสองตัวที่น้องมินชอบก็คือเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ สามศูนย์นะครับคือชอบข้างล่างเด้อครับมากข้างล่างถ้าแม่แม่สิปัดขึ้นเทิงก็ได้เด้อครับอันนี้น้องมินชอบส่วนตัวเด้อครับ เพราะว่าเลขมันจะไม่เยอะนะครับส่วนมากน้องมินเน้นสามตัวนะครับสองตัวก็จะเอาตัวที่ตัวเองชอบแต่ก็เล่นพอประมาณแล้วแต่ว่าท่านตาจะให้เป็นค่าขนมค่าน้ำมันไปทำบุญแต่ละสถานที่แต่ละหม่องเด้อครับผมแม่แม่ก็ขอให้ ร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาให้อายุวันนะสุขะพลังพลานามัยแข็งแรง พูนผล นี่นะครับเดี๋ยวยังมินจะเขียนให้นะครับ ก็มีแต่คนทวงกับพี่พัก ว่าน้องมินคือดำแท้แมนครับสู่สู่แดดสู่ลมสู่ฝน เรื่องเรื่องทำบุญไม่เกี่ยงว่าจะแดดไม่เกี่ยงว่าจะดำขอแค่ได้ทำใจเราก็เป็นสุข <laughs> เพราะว่าน้องบางอ่าบางบางคนเพิ่นก็โทรถามน้องมินเนาะครับว่าน้องมินได้เลขตัวไหนก็คือให้แม่แม่ไปไล่ดูคลิปนะครับดูคลิปดูคลิปที่น้องมินพูดว่าเลิกตามเลิกเพราะว่าเลขถ้ามินจำไม่ผิดมันน่าจะออกวันอังคารหรือเปล่าอันนี้มินก็บ่แน่ใจด้วยครับ เดี๋ยวขอดูปฏิทินก่อนนะครับผม ถ้าอ่าถ้าหวยออกวันที่สองนะครับ วันที่สองจะเป็นวันอังคารอังคารก็ติดแปดกับเก้าและก็ศูนย์และก็หกเด้อครับจะภายในสี่ตัวนี้แต่ถ้ามีแถมถ้ามีแถมมาจะเป็นหนึ่งทันที ถ้ามีแถมนะครับถ้าเพราะว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์หนึ่งกับศูนย์จะมาพร้อมกัน ถ้ามีแถมมาเราต้องเพิ่มหนึ่งใส่ตัวท้ายตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นเลขห้าตัว ใส่เลขหนึ่งเพิ่มเด้อครับแล้วก็ให้แม่แม่จับไล่เรียงเอานะครับจับไล่เรียงเอาเด้อครับเพราะ จับไล่เรียงเอาเป็นหนึ่ง ออกวันพฤหัสจ้าน้องมิน วันพฤหัสเหรอครับมินว่าอ่า เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเดือนเดือนเดือน เดือนพฤษภาใช่ไหมครับ เดือนพฤษภา อ๋อวันพฤหัส เก้า เจ็ดเก้าวันพฤหัสจะติดแปดนะครับวันพฤหัสจะติดแปดแล้วเป็นวันบรมครูด้วยทั้งร้อยแปดพระองค์อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ <laughs> อันนี้น้องมินบอกหยอกก็คือครับ เพราะว่าออกวันพฤหัส วันพฤหัสจะติดแปดนะครับวันพฤหัสจะติดแปดกับเก้าอยู่ดีนะครับเพราะว่าตามฤกษ์มันจะสลับกันเด้อแม่แม่ฤกษ์งามยามดีจะสลับกันนะครับผม อ่าก็จะติดอยู่ในนี้อยู่ดีครับเพราะว่าวัน วันพฤหัส อาทิตย์จะทับทับจันทร์ อาทิตย์จะทับจันทร์แล้วเลขจะจะจะมาปัดเป็นหนึ่งเดี๋ยวน้องมิ้นจะเขียนให้นะครับเพราะว่าหนึ่งมันจะมา สำหรับอ่าแม่ๆที่จะวิ่งเด้อครับผมถ้าวิ่งถ้าวิ่งแปดกับเก้า กับหก หรือศูนย์จะมาทั้งบนทั้งล่างถ้าวิ่งเด้อครับ เลขถ้าพระอาทิตย์เนี่ย หนึ่งกับศูนย์จะมาพร้อมกันนะครับหนึ่งกับ หนึ่งหนึ่งกับศูนย์จะมาพร้อมกันและจะทับของพระจันทร์จะทับของพระจันทร์เลยนะครับแต่สำหรับน้องมินชอบถ้าถ้าปรับเป็นเลขธูปเลขธูปจะมีอ่าหกแปดโอ้ยไม่ใช่หก เก้าแปดนะครับเลขธูปจะมีตัวนี้แต่น้องมินเห็นเป็นเลขศูนย์ตัวกลางคือธูป มินจุดไปแล้วแล้วมัน หักลงแล้วมันแตก แตกออกกันไปเลยเพราะว่าน้องมินกับเมียนจัดตำหนักเพราะว่าเลขธูปน่าน่าจะอยู่อยู่ครับเลขธูปน่าจะอยู่อยู่เนาะเลขธูปเดี๋ยวน้องมินจะดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แม่แม่ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แม่ดูเลขธูปด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวพาดูเลขธูปด้วยครับ เพราะว่าน้องมินก็ คือจะไล่สรุปเลขธูปแห่งยาวาน้องมินดำด้วยครับเพราะว่า <laughs> ไปไปสารคามไปเฮ็ดบุญนะครับแดดมันไม่มีผลแต่ถ้าเราชอบทำบุญผลนั้นก็หนุนนำเราก็คือผลบุญนั่นเอง เดี๋ยวสิพาแม่แม่เบิ่งเลขธูปนะครับผม ขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวพาดูเลขธูปนะครับ อันนี้เลขธูปที่น้องมินจุดนะครับคือมันแตกครับผมเห็นบ่เนาะแม่แม่ คือผมจุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับจุดตั้งแต่เมื่อคืนตอนอ่า เคลื่อนย้ายตำหนักนะครับอันนี้เป็นเลขหกนะครับ คือจุดไปจุดมามันก็หักแตกลงเลยหกเก้าแปดนะครับแต่น้องมินคิดอ่าเป็นตัวนี้คือเหมือนมันเป็นเลขศูนย์ตัวกลางอ่ะน้องมินเอาแค่เลขศูนย์ตัวกลางก็เลยจับรวบใส่เป็นหกศูนย์เก้าแปดนะครับผม เป็นหกศูนย์เก้าแปดนะครับแม่แม่เห็นชัดบ่เนาะครับผม เลขอ่าที่น้องมินให้เอาไปเล่นเพื่อนบ้านทุกวันก็ได้เด้อครับ เพราะว่าเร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 าไม่ได้แบบ ให้เฉพาะวันที่สองนะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้ให้แค่เฉพาะวันที่สองนะครับวันที่สามวันที่สี่สำหรับเลขแนวทางที่น้องมินให้ก็คือ เพื่อนบ้านก็ได้นะครับ เพื่อนบ้านก็เล่นได้นะครับผม เพราะว่าอ่าแม่แม่เพื่อนก็ยังขายอยู่นะครับผมยังยังรอนะครับยังรอตัวเลขเพราะว่าเพื่อนก็โทรมาถามอ่า น้องมินหลายอยู่ เพราะว่าน้องมินก็ยังมัวแต่ยุ่งทำพิธีและก็จะเคลื่อนย้ายแม่นางธรณีแล้วก็อ่า เป็นการปั้นรูปพญานาคนะครับประปางนาคปกแล้วก็ได้ทำหลายอย่างน้องมินก็บ่ค่อยมีเวลาบ้างแต่ถ้ามีเวลาบ้างก็จะเล่น TikTok ตามบ้าๆบอๆของมินนี่แหละครับ ให้แม่แม่แคปไว้เด้อครับผม
เพชรอัครานาคานาคินสมา
อ่าพี่พักเดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังไมค์นะจ๊ะ
ในธรรม
ผมว่าได้ดำเด้พี่พัก
เกิด
กล้องมันเป็นน้ำกล้องก็ซื้อกล้อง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 มันดำ
นำเจ้า พระสงฆ์สี
เพราะว่าก็จะเอาเอาไว้เนี่ยกับอ่าตัวนี้นะครับเพราะว่า เหมือนเลขที่ท่านตาให้นะครับเหมือนเลขที่ท่านตาให้งวด มันจะออกย้อนกลับตีกลับเลยเพราะว่าความคิดน้องมินน้องมินก็ยังชอบตัว ตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเลขเลขธูปมันแตกแม่ครับแม่แม่ คือมันหักลงแตกออกจากกันเลยปกติถ้าน้องมินจุดธูปมันจะแตกซื่อๆไหมครับแล้ว เมื่อคืนนี้จุดจุดแล้วก็ไลฟ์ถ่ายคลิปวิดีโอแต่น้องมินไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปวิดีโอไป พอพอมันอันนี้แล้วมันหักแตกลงเลย สาธุเด้อขอให้แตกสามตัวสิ่งที่ปรารถนาที่ลูกหลานสื่อ แล้วก็สิ่งที่ลูกหลานสื่อให้เป็นสะพานบุญกับสายบุญทุกท่านขอให้บุญบารมีที่ลูกสร้างมาตั้งแต่ เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าจนถึงเดือนหกขอให้เปิดประตูเงินประตูทองด้วยณเปิดบุญโมเปิดบารมียะเปิดวาสนาทาเปิดจิตครอบทั้งจักรวาลด้วยนมพัทะนมอะอุลึลืออะกะนะงะอะสังวิสุโล อุอะพุพะสาธุ ลำลำรวยๆเด้อแม่แม่ให้เฮงๆปังๆครับ คำว่าหวยเฮากระซื้อเป็นเพราะเป็นสะพานบุญเพราะเป็นบุญเป็นทานเพราะเป็นศีลนะครับศีลก็คือศีลศีลสมาธิศีลก็อยู่ที่ตัวเรา แตกเล่าอะไรครับ แตกเล่ามือนี่ก่อนเด้อปูสาธุสวัสดีจ้าน้องมินสวัสดีครับ สวัสดีจ้าน้องมินขอเสียงแน่ ขอเสียงแน่บ่มีเสียง <laughs> ครับผม เพราะว่าน้องมินก็จะรับทรัพย์อีกนะครับ เพราะว่ายังไงปีนี้เป็นปีของพญานาคนะครับพญานาคจะมีฤทธิ์เดช นุภาวิเศษนะครับนุภาวิเศษเขาเรียกว่าบารมี พญานาคจะมีฤทธิ์มีเดชมากในปีนี้นะครับใครที่ประทานพรขอพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักจะสมหวังภายในปีนี้นะครับผมขอให้พ้นผ่านพ้นภัยแต่ กรรมแต่ละท่านไม่เหมือนกันกรรมหนักกรรมเบาเฮาก็รับชดใช้ไปเด้อครับก็ขอให้พ้นบุญและกรรมขอให้พ้นจากกรรมเขียนเว้นห่าง จากเคราะห์ร้ายกลายเป็นดี ด้วยชัยยะบารมีเปิดขอให้แม่แม่ผู้ที่ยังหักยังเมตตายังศรัทธาในบารมีท่านตาพระเจ้าสุวรรณโทหรือท่านตาอือลือเลยและท่านยายและพญานาคทั้งเก้าตระกูลและนาคขอมร้านนาซึ่งเป็นตระกูลพระวงศาในอดีตภพชาติของ น้องมินเองนะครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับเพราะว่าน้องมินบ่เอะใจอีหยังดอกน้องมินเอะใจเรื่องที่ว่าธูปหักและลูกธูปแตกนี่แหละครับมันเอะใจเรื่องนี้เพราะว่าปกติน้องมินไม่เคยจุดธูปที่จะหักแบบนี้นะครับ วันนี้น้องมินก็ได้ไลฟ์สดได้บอกอ่าแม่แม่ เอฟ ซี แล้วเด้อครับวันนี้เพราะว่าน้องมินก็จะไปดูลานธรรมที่แถวบ้านน้องมินนะครับเพราะว่าซื้อแพ็ค
อันบวร
ซื้อน้ำสามแพ็คร้อย
พระพร
ว่าสิไปถวายแม่ซี่เพิ่นอยู่ลานธรรมอยู่แถวบ้านมินแหละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ลานหินนะครับ
นิรันดร์
เดี๋ยวลงจากไลฟ์สดน้องมินก็จะไปถวายแม่ซี่เพิ่นก่อนครับ
ล้วนเลือดล้ำสรธรรม
ก็ โล่งใจแล้วนะครับที่ได้บอกแม่แม่เอฟซีเพราะปกติน้องมินจะไม่ไลฟ์สด
มาโอยภัยในห่างไกลชีวา
น้องมินจะส่งเข้าในกลุ่มนะครับส่งเข้าในกลุ่มเพราะว่าน้องมินก็ มีแต่ไปทำบุญแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนมันก็เลยดำจังซี่ครับถึงถึงตัวจะดำแต่ใจเราก็ยังบริสุทธิ์ใจก็ยังใจขาวใจมีความเมตตาอุเบกขามุทิตากรุณาอยู่ครับ
มายัง
ก็ยังมีความมีความห่วง
โอกัง
มีความอยากให้
น้อมข้า
ทุกท่านพ้นทุกข์ เพราะทุกข์นั้นก็เกิดจากตัวเราไม่ใช่ตัวเขาเราก็จงสร้างคุณงามความดีบุญหนุนธรรม หนุนนำทุกอย่างไม่ว่าจากการเงินการงานที่แม่แม่เคยเฮ็ดเคยสร้างหรือน้องมินเคยเคยทำเคยสร้างก็ขอให้บุญตัวนั้นรักษาวรกายน้องมินหรือให้รักษาครอบจักรวาลครอบแก้วมณีนาคาทั้งครอบครัวเราเจ็บไม่เป็นไรขอแค่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขร่มโพล่มใสให้กับลูกกับหลานต่อไปเพราะว่า อายุน้องมินจะละ จาก ก็คืออายุเจ็ดสิบปีที่ท่านตาจะลงมารับน้องมินนะครับอันนี้เป็นปริศนานะครับอายุเจ็ดสิบพรรษานะครับเจ็ดสิบพรรษา อายุเจ็ดสิบพรรษาที่ท่านตาจะลงมารับน้องมินกลับเมืองบาดาลเพื่อไป รับ วิบากกรรมรับเคราะห์กรรมที่ล่วงเกินมนุษย์เยอะด้วยครับแต่น้องมินก็ต้องยอมยอมเจ็บป่วย ยอม ทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวเพื่อให้ เอฟ ซี เพื่อให้คนที่ตัวเองรักมีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่างครบน้องมินก็จะไป ตามคำมั่นสัจจะที่ข้อแลกเปลี่ยนกับกับท่านตาและองค์ พญานาคทั้งเก้าตระกูล สาธุ ขอลงเวทีก่อนเด้อครับแม่แม่ สุดท้ายนี่ก็ขอให้แม่แม่อายุมั่นขวัญยืนพลานามัยสุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจ ทุกประการด้วยชัยบารมีเปิด ทั้งหัวใจอิติปิโสอสังวิสุโรอุอภุพะทั้งหัวใจห้าพระองค์นะโมพุทธายะนะมะพัทธนะชาริติลึลือสาธุ ไปแล้วเด้อครับ